สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ขออนุญาตเข้า ฟุตบอล AFC U23 Asian Cup รอบรองชนะเลิศ รอบชิงอันดับที่ 3 แล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับ รอบรองชนะเลิศเราผ่านมาแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ย ทวีปเอเชียเนี่ยได้สิทธิ์ได้ตัวแทนเข้าไป อัตโนมัติแล้ว2ทีมนะครับ คือญี่ปุ่นแล้วก็อุซเบย์นะครับ อุซเบกิสถาน ก็เอาลำดับที่ 1 ที่ 2 ก็คือคู่ชิงชนะเลิศเข้าไปฟาดแข่งในกีฬามหกรรมกีฬาโอลิมปิกนะครับ ทางนู้นก็ 16 ทีมนะครับ จะได้ คือรอเอเชียอยู่ 3 ทีม แล้วก็ 3.5 ทีม แล้วก็ ทวีปคอนคาเคฟอีก 0.5 ทีม ก็ทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ที่ทางนู้นรออยู่ ก็จะเป็นไปตามนี้ก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 2 นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง อิรักนะครับ ที่แพ้ทีมชาติไทยมาแล้วนะครับ นัดเปิดสนามของกลุ่ม C เนาะ2-0นะเราทำได้นะฮะพบกับอินโดนีเซียอาเซียนนะครับแอร์ก็เชียร์อินโดนีเซียนะครับ เทใจให้อาเซียนทั้งหมดเลยโอ้โห เขาบอกว่าอินโดนีเซียยุคนี้นะ คิมแต่ยังเหรอ โค้ชของเกาหลีใต้นี่ทำทีมอินโดนีเซียชุดนี้นะครับ มากกว่าทำทีมเกาหลีใต้สไตล์เกาหลีใต้เลยครับ ทำดีกว่าเกาหลีใต้อีกว่าอย่างนั้นนะโอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็ speed บอลความฟิตก็อย่างที่แอดได้พูดเหมือนคลิป ครั้งที่แล้วคือ แรงฟิตต้องมีครับแรงฟิตต้องมีเมื่อแรงฟิตมีแผนเนี่ยโค้ชเขามีอยู่แล้ว เมื่อนักเตะแรงฟิตมีเนี่ยมันทำอะไรก็ได้ครับยืนระยะอะไรก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าจบทัวร์นาเมนต์ไปโทษนักเตะแรงฟิตไม่มีก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วแรงฟิตเนี่ย มันต้องอยู่ในอาชีพของนักเตะนะ ต้องขบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย ก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับโภชนาการอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ รักษาระเบียบวินัยให้ดีนะครับ แรงฟิตมันมาจริงๆเลย ก็ แอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยกินได้บ้างแต่ว่า ต้องรักษา เขาเรียกว่าอะไร โภชนาการให้จำๆเลยครับแล้วก็ วินัยในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มี training weight อะไรประมาณนี้แหละมันมีขบวนการมาอยู่แอดเคยอ่านหนังสือก็แวบๆนะครับแต่ก็ไม่เคยเข้าไปสัมผัสหรอกเพราะว่ามันไกลเกินฝัน แอดก็เป็น FC ที่ดีนักออกความเห็นที่ดีแหละแต่มีบางอาจอะไรประมาณนี้ครับ คู่ชิงที่3นะครับอิรักนะครับ พบกับ อินโดนีเซียนะครับ ขอให้อินโดนีเซียได้เข้าครับแอดเชียร์ครับผมวันพฤหัสที่2 2024 นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง คู่ชิงชนะเลิศจะถัดมาอีก1วันก็คือวันศุกร์ที่3นะครับวันศุกร์นี้แหละวันศุกร์ที่3เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับอุซเบกิสถาน ฟัดกับญี่ปุ่นนะครับคิกออฟกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็คู่นี้ไม่มีอะไรชิงลำดับชิงถ้วยกันแล้วก็คือเป้าหมายทั้ง2ทีมแอดที่ว่าเข้าไปโอลิมปิกเรียบร้อยแล้วแหละก็คือใจไปนู่นแล้วก็อาจจะ ด้วยความศักดิ์ศรีด้วยความที่แห่ต้องมุมานะอะไรประมาณนี้เราต้องเอาถ้วยชนะเลิศไปให้ได้อะฟัดกันนัวแน่อะไรประมาณนี้ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นอย่างเงี้ยสุดยอดละ ส่วนทีมที่ ชิงที่3นะครับ ใครแพ้นะครับจะต้องไปพบกับ กลุ่มคอนคาเคฟนะครับแอฟริกาประเทศกินีนะครับรออยู่นะครับ ทีมใดทีมหนึ่งนะขอให้อินโดนีเซียได้เข้าแล้วก็อิรักไปอัดกับกินีนะสูสีเพราะว่า <laughs> น่าจะทำทีม คิมแตยังเนี่ยทำทีมเนี่ย เขาบอกว่าเหนือกว่าอิรักด้วยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันพฤหัสมีคำตอบนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ ท่านที่ติดตามชมก็ เป็นเพื่อนกันกับแอดนะครับเพราะว่าแอดก็จะอยู่ชมจนให้มันได้ถ้วยชนะเลิศนั่นแหละครับผมอ่ะสวัสดีครับ